สวัสดีค่ะเอาน้องกัปตันจะเอาเค้กไปให้ลุง นะคะ น้องกัปตันจะเอาเค้กไปให้ลุงแล้วนะคะ อืม
เรียกลุง ถ้าไม่เรียกพี่ได้ไหมเหรอ
เรียกลุง เรียกพี่ได้ไหม
ดูที่ว่าลุงว่างไหม
นู่นไงโต๊ะหินอ่อนก็มี
โอ้โหวันเกิดนี่กี่เลย
เมื่อกี้จะกินเค้กเหรอ
ตอนนี้กัปตันกำลังจะเอาขนมเค้กมา ให้กับลุงพลนะครับ
เค้ก
มาฝากลุงพล
ช่วงรอลุงนะครับผม
เราเอาถึงแค่ตรงปากทาง
เข้า ใช่
ก็พอโอเคนะครับตอนนี้ กัปตันก็เอาขนมเค้กไปให้ลุงนะครับ
อืม แค่นี้แหละ
นิกกี้ไม่ต้องเข้าไป
นิกกี้
นิกกี้ก็
นิกกี้อดเข้าไป
รออยู่ข้างนอกนะครับนิกกี้โอ้ทุกช็อตเลยทุกซีนเลย
อืม
นิกกี้
<laughs> เออนิกกี้มันไม่ได้อยู่มันไม่ใช่หมาอยู่ในบ้านเนาะ
นิกกี้รับซีนเต็มเต็ม อ่า
เออไม่ใช่หมาอยู่ในบ้านนะมัน
นิกกี้จำ
ฮะ
นิกกี้รู้ครับรู้รู้กฎกติกา
โอ้โห ช่วงนี้เป็นช่วงรอน้องกัปตันออกมา อืม อ๋อตามปู่ไปทางโน้นเหรอ ไปแล้วนะอืม อ่าถือว่าเสร็จอัตโนมัติก็ได้ค่ะ อืม กัปตันมาก็ไปกินกันนะคะ ไปปาร์ตี้กัน
กับข้าวกับข้าวมาแล้วครับ
อืม กับข้าวมาแล้วจ้า
กับข้าวก็มาทันทีเลยนะครับ
อืม กับข้าวมาแล้วจ้า อ่าถือว่าเสร็จอัตโนมัตินะคะ
ได้ย่างจ้ากับข้าวกับข้าวมาแล้วจ้า
อืม ดังคักยังวะใส่บักกะโลอีกตั้งหากได้เลย ทั้งดังทั้งใส่บักกะโลเอา อ่าก็ ก็เมื่อกี้ก็ที่ผ่านมาก็คือเป็นช่วงที่น้องกัปตันเอาเค้กไปฝาก เอาเค้กกับกับข้าวไปฝากลุงนะคะ แต่ว่าเอาเข้าไปฝากข้างในเนาะ พวกเราก็รออยู่ข้างนอกนะคะ ตอนนี้ก็จะมี กิจกรรมเล็กๆน้อยๆ
จำหน่าย วี อาร์ นะครับผมแล้วก็จำหน่าย วี อาร์ ครบ
เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่อยู่หน้าร้านแม่คำใส
จำหน่ายครบเท่าไหร่นะ
หนึ่งพันกล่อง
หนึ่งพันกล่อง
ครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นโบนัสต่างหากที่ไม่เกี่ยวกับ อ่า
คอมมิชชั่น
ไม่เกี่ยวกับคอมมิชชั่นนะคะ เป็นโบนัสต่างหาก
ปกติขายปุ๊บก็จะได้คอมมิชชั่นต่อกล่องอยู่แล้วนะครับผมกล่องละเก้าสิบบาท นะฮะส่วนของปู่เนี่ยจริงๆจะถึงสองพันแล้วเนาะ
ครับผม
ครับผม
กาแฟเดี๋ยวมา
ก็เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ บอสนุเป็นคนมอบ
ไม่ไม่เอายก
กับข้าวมาจะเหยียบแล้ว
อืม
มอบเลย มอบเลย
อ่ะปู่เชิญครับ
เชิญปู่เชิญปู่
ก็วนกันไปวนกันมา
คุณไอซ์สวัสดีค่ะคุณไอซ์ค่ะ
ขายผลิตภัณฑ์ลีอาฮะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณไว้ทั้งครอบครัวนะคะ
ลีอานะ
อ่า
ก็ได้โบนัส
แอลกอฮอล์ครับเจล
ปู่ได้โบนัส
โอ้รับเงินหมื่น
แอลกอฮอล์
อืม
หมื่นห้าเลยฮะรับเงินสด
อืม
หนึ่งพันกล่อง
เลยเนาะ
โอ้ย
หนึ่งพันกล่องรับโบนัสห้าหมื่นห้า
วีออสไม่ได้ ยอดเลยเนี่ย
โอ้โหปู่รวย ในพริบตา
โอ้โหนะหนึ่งพันกล่อง
อื ม อ
โอ้รับเงินสดืสดเลยฮะ
มเซอร์ไพรส์เลยเซอร์ไพรส์
ครับ
อันนี้คือ
ยิ่งกว่าวันเกิดของกัปตันนะ
วันนี้มาเซอร์ไพรส์ปู่ที่
มา
เซอร์ไพรส์
กก
เซอร์ไพรส์เพราะ
ปู่ฮะ
อกเลย
ว่า
อืมเอ้าไม่มีเสียงแล้วคะ
สถานการณ์นะคะมันก็เลยทำให้ไป ไปมอบกันไม่ได้ก็เลยอ่าวันนี้ปู่มาแล้วก็ตามมาเซอร์ไพรส์นะคะ
อืม อ่าเซอร์มีเซอร์ไพรส์นะคะปู่มหามุนีจ้า
อันนี้เป็นเป็นโบนัสพิเศษที่บริษัทให้นะคะก็คือเป็นการส่งเสริมการขายที่นอกเหนือจากคอมมิชชั่นนะคะ
ขอบคุณนะคะที่บอก
ก็คือทำยอด อันนี้ให้สะสมสี่เดือน แต่จริงๆปู่ทำได้เยอะกว่านี้ จริงๆถ้าทำอีกนิดเดียวก็จะได้สามหมื่นเนาะค่ะแค่นิดเดียวนะคะ ก็ก็เลยได้โบนัสไปหมื่นห้านอกเหนือจากโบนัสก็มีอะไรบ้างคะปู่ได้เที่ยวได้อะไรบ้างค่ะ
อืม
ก็ บริษัทก็จะมีอยู่เรื่อยๆนะคะ พาตัวแทนไปเที่ยวไปอะไร แต่ในช่วงสถานการณ์ที่ว่า มีโควิดมีอะไรเราก็พาไปไม่ได้ เราก็เลยให้เป็นเงินสดแทนนะคะ
ไม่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 รอบหน้าขอศูนย์อีกตัวได้ไหมครับ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะก็คือรีอาเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการดูแลรูปร่างและก็สุขภาพ ทีนี้ตัวของเราเนี่ยไม่มียาลดน้ำหนักผสมนะคะ มีสารตรวจสารอันตรายทุกอย่างจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะ ก็จะเป็นในลักษณะของสารสกัดธรรมชาติที่เรานำมาอัดเม็ดนะคะ เป็นเม็ดต่อก็จะช่วยในเรื่องของคนที่มีปัญหาเรื่องรูปร่าง แล้วก็อยากลดน้ำหนัก แต่ว่าออกกำลังกายไม่ได้คุมอาหารไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้ก็จะมาเป็นตัวช่วยนะคะ ก็จะมีสองตัวเป็นตัวตัวหนึ่งช่วยในเรื่องระบบขับถ่าย แล้วก็ตัวหนึ่งเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการ burn เหมือนเราเดินเดินเราเดินเท่ากับเราวิ่งเนี่ยค่ะ ใช่ ทีนี้เดี๋ยวของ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 บริษัทตอนนี้กำลังพัฒนาสูตรที่เป็นกาแฟที่จะช่วยในเรื่องทั้งสุขภาพ แล้วก็ช่วยลดน้ำหนักด้วยนะคะ ก็จะเป็นสูตรใหม่ที่กำลังทำอาดีกำลังวิจัยสูตรอยู่ก็น่าจะออกมาเร็วๆสำหรับท่านไหนที่อยากที่จะมีรายได้เสริมหรืออะไรก็ ติดต่อปู่ได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็
นะครับก็นะครับกราบขอบคุณนะครับ เอฟ ซี นะครับทุกๆคนเลยนะครับกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนครับ
ค่ะสนับสนุนปู่นานๆ